ลังจากที่พระเอกนะครับเขานั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะการดวล1ต่อ1กับฉินฉางกงมาได้สำเร็จไปแล้วเนี่ยนะครับผมด้วยวิชาดาบสายฟ้าของเขาที่มันนั้นก็สุดจะแข็งแกร่งพระเอกเขานั้นก็จึงได้บอกต่อไปเลยอีกว่าไหนๆข้าเนี่ยนะก็ได้ไปเอาชนะศิษย์อันดับที่1ของตระกูลฉินมาได้เป็นที่เรียบร้อยข้าเนี่ยก็อยากที่จะถามไถ่กับพวกท่านเหล่าผู้อาวุโสในตระกูลว่าที่นี้พวกท่านเนี่ยก็ยังได้มีข้อครหาอีกต่อไปหรือไม่กันล่ะที่มันนั้นก็เกี่ยวข้องกับตำแหน่งผู้นำตระกูลของพ่อข้าคนนี้ซึ่งเหล่าปรมาจารย์ทุกคนนะครับผมก็เลยอ่ำอ่ำอึงอึงกันไปและพวกเขานั้นก็คิดไม่ถึงจริงๆเลยว่าพระเอกนั้นก็จะสามารถเอาชนะฉินฉางกงมันมาได้เขาก็เลยได้บอกต่อไปว่านี่นะมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้อยู่ดีนะฉินหนานเป็นเพราะว่าพ่อของเจ้านั้นได้นำยาวิเศษเป็นจำนวนเยอะแยะมากมายเพื่อนำไปมอบให้กับเจ้าไปเลยใช่หรือไม่กันล่ะและมันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ก็เอาเปรียบคนอื่นแบบชัดๆเลยไม่ว่ายังไงพ่อของเจ้านั้นก็ต้องมาได้รับบทลงโทษเกี่ยวกับเรื่องราวในครั้งนี้ไปอยู่ดีนั่นแหละนะฉินหนานซึ่งแม้แต่ตัวของพ่อพระเอกเองนั้นเขาก็เริ่มที่จะมาเห็นด้วยไปแล้วนะครับว่าเขานั้นก็อาจที่จะต้องยอมเสียสละตำแหน่งผู้นำแห่งตระกูลฉินไปแบบจริงๆแล้วในครั้งนี้เขานั้นก็จึงได้บอกกับพระเอกไปต่ออีกเลยว่าฉินหนานพวกเราเนี่ยนะก็รีบจากกันไปจากที่นี่ได้แล้วและพระเอกนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ไปแบบง่ายๆเขานั้นก็จึงได้พูดต่อไปว่าพวกปรมาจารย์พวกท่านนะก็เอาแต่มาใส่ร้ายท่านพ่อของข้าอยู่แบบเสมอมาเลยนะที่พวกท่านก็เคยบอกเอาไว้ว่ามีความต้องการที่จะมาทำเพื่อตระกูลฉินแห่งนี้เนี่ยหรือว่าที่แท้จริงก็ต้องการที่จะทำไปเพื่อตัวเองกันแน่ละนะและพ่อของข้านั้นก็เคยได้ทำคุณงามความดีต่างๆนานาเอาไว้ให้กับตระกูลฉินไว้มากมายสมควรแล้วที่เขานั้นจะได้มารับสิ่งของตอบแทนที่ดีงามเช่นนี้ยกตัวอย่างเช่นยาวิเศษเป็นจำนวน500เม็ดยังไงล่ะพวกมันนั้นก็เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่ท่านพ่อของข้าได้เคยทำเอาไว้ให้กับพวกท่านเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายในตระกูลฉินพ่อข้านะเขาก็ได้ทำงานอย่างหนักมาเป็นเวลาถึงหลายปีเลยทีเดียวจนกระทั่งตระกูลฉินของเรานั้นก็มีความแข็งแกร่งได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยอีกด้วยส่วนฉินฉางกงเองเขานั้นที่ได้รับเลือกเป็นพิเศษให้ได้เข้าไปฝึกฝนเคล็ดวิชาที่ยังสำนักซี่หลิงหยวนไปแล้วแน่นะพวกท่านทุกคนก็มีความเชื่ออย่างสุดหัวใจ จริงๆอย่างนั้นนะหรอกล้อว่าฉินฉางกงเขาก็จะมีความภักดีแบบสูงเยอะแยะมากมาย แล้วก็เทียบเท่าไปได้เลยกับที่พ่อของข้านั้นได้มีต่อตระกูลฉินแห่งนี้อย่างนั้นนะหรือและพระเอกของเรานั้นก็ยังคงได้พูดทิ้งท้ายต่อไปอีกแบบหล่อๆไปเลยนะครับว่าถ้าหากว่าความภักดีของพวกท่านทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้ตายจากที่นี่ไปแล้วแล้วก็นะแล้วพวกท่านก็ยังจะยืนกรานอยู่ปกป้องตระกูลฉินแห่งนี้ไปอยู่ยายกันล่ะทำเพื่ออะไรกันอย่างนั้นนะหรอข้าว่าพวกท่านก็จงจากไปจากที่แห่งนี้มันก็น่าจะเป็นการดีกว่าและพระเอกเขานั้นก็ได้เดินจากไปพร้อมกับพ่อของเขาไปในทันทีและจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่ตัวละครใหม่ของเรื่องนี้ไปซึ่งเขานั้นนะครับก็จะมีนามเลยว่าไปเหิงเลยนั่นเองเขานั้นนะก็กำลังบอกพูดคุยกับท่านพ่อของเขาพูดไปเลยว่านี่ท่านพ่อข้าเองก็เพิ่งที่จะได้รับของขวัญอย่างหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้านะก็คาดคิดไม่ถึงจริงๆว่าพวกเรานั้นก็จะต้องมีความพยายามที่จะต้องไปติดสินบนพวกเหล่าผู้คนที่ก็ได้อยู่ในตระกูลฉินไปอย่างนั้นนะหรอกหรอและเราก็จะต้องทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกันล่ะเนี่ยท่านพ่อพ่อของเขาเนี่ยนะครับผมก็จึงได้ทำการตอบกลับลูกชายว่าพวกเราเนี่ยนะก็ต้องการที่จะมากวาดล้างเจ้าพวกตระกูลฉินให้มันหมดสิ้นไปยังไงกันล่ะฆ่าสังหารพวกมันให้หมดและเมื่อมันเป็นเพราะแบบนั้นไปแล้วเราเนี่ยก็จึงมีความจำเป็นที่ก็จะต้องคิดแผนการที่มันยอดเยี่ยมและมีความรอบคอบต่อมาไปเหิงมันก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าท่านพ่อท่านเนี่ยก็จงอย่าห่วงไปเลยล่ะนะเพราะข้าเองเนี่ยก็คิดนะว่าคนรุ่นใหม่ของไอ้เจ้าพวกตระกูลฉินน่ะมันเนี่ยก็เหมือนกับพวกมดปลวกมันก็เท่านั้นแหละนะเป็นเพราะว่ามันนั้นก็มีเพียงแต่พวกขยะไร้ค่าอ่อนแอเต็มไปหมดเลยอีกด้วยยังไงล่ะท่านพ่อโดยเฉพาะเลยนะไอ้เจ้าลูกชายคนเล็กของหัวหน้าตระกูลฉินอย่างเช่นไอ้เจ้าฉินหนานผู้นั้นซึ่งมันก็เคยเป็นถึงสุดยอดอัจฉริยะของตระกูลแต่ว่าตอนนี้มันก็กลับเป็นเพียงแค่ชายไร้ค่าอ่อนแอแบบสุดๆไปซะอย่างนั้นนั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะท่านพ่อในตอนนี้ทางด้านของสำนักสวนหลิงเนี่ยพวกเขานั้นก็กำลังที่จะเปิดศึกคัดเลือกขึ้นมาภายในอีก3วันข้างหน้านี้แล้วพวกเขานั้นก็จะมีงานประลองครั้งใหญ่ที่มันได้เกิดขึ้นมาที่นั่นและข้าเนี่ยนะก็จะทำการเขี่ยไอ้เจ้าพวกตระกูลชินทั้งหมดให้มันนั้นก็ได้เกิดความอับอายขายขี้หน้าไปเลย ต่อหน้าทุกคนไปอย่างแน่นอนซึ่งพ่อของเขานั้นก็จึงได้ตอบกลับมาเลยเนี่ยนะครับผมด้วยสีหน้าที่มันก็มีความชั่วร้ายเป็นอย่างมากเลยนั่นเองเขาก็พูดไปต่อว่าเรานะก็ต้องมาฆ่าสังหารไอ้เจ้าพวกตระกูลฉินให้มันหมดสิ้นไปให้จงได้แล้วก็บอกไปต่อเลยว่าในตอนนี้นะซูเอ๋อนางก็ยังไม่เดินทางกลับมาถึงที่บ้านอีกอย่างนั้นนะหรอไอ้เจ้าไปเหิงมันก็พูดต่อว่าหายากนะเนี่ยที่พี่สาวของข้านั้นนางเนี่ยก็จะได้ออกไปแวะเที่ยวเล่นที่ด้านนอกของตระกูลแต่ว่าบางทีแน่นะนางก็อาจที่จะไปทำเรื่องที่มันก็น่าสนุกสนานอยู่เช่นนั้นล่ะมั้งท่านพ่อและเดี๋ยวข้าเองเนี่ยนะก็จะทำการส่งคนไปเพื่อติดตามหาตัวของนางให้เจอให้จงได้ไปเองและจากนั้นฉากต่อมาลุงของพระเอกที่เขานั้นก็เป็นองครักษ์ประจำตัวของพระเอกนะครับเขานั้นก็เลยได้บอกต่อไปเลยว่านายน้อยฉินหนานข้าเองนะก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้องการอยากจะมารบกวนถามไถ่กับท่านนายน้อยมาเป็นเวลานานมากๆแล้วละและท่านเนี่ยนะก็จงอย่าได้ใส่ใจกับคำพูดเล็กน้อยของข้าคนนี้ไปเลยได้หรือไม่พระเอกของเราเขานั้นก็จึงแต่ตอบกลับไปเลยนะครับว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกนะท่านลุงถามข้ามาตรงๆไปได้เลยเป็นเพราะว่าท่านลุงตี้ฉือนั้นก็ถือได้เลยว่าเป็นหนึ่งในคนสนิทของข้าผู้นี้ข้านะก็รู้นะว่าที่ท่านได้ทำไปทั้งหมดนั้นมันก็เพื่อตัวของข้าและก็ท่านพ่อของข้าผู้นี้แบบเสมอมาเลยใช่หรือไม่กันล่ะนะท่านลุงแต่ทว่าลุงของพระเอกเขานั้นก็ยังไม่ได้ถามอะไรมากมายนักแต่ว่าพ่อของพระเอกเขานั้นก็ได้พูดต่อไปอีกเลยว่าตอนนี้ตำแหน่งผู้นำของตระกูลฉินของเราเนี่ยนะมันก็ยังคงที่จะว่างอยู่และมันเป็นแบบนั้นแหละนะฉินหนานเพราะว่าเราก็จะต้องให้มันว่างแบบนั้นไปก่อนเป็นเวลาชั่วคราวยังไงกันล่ะแต่ว่ามันก็ย่อมแน่นอนเลยว่ายาเพิ่มพลังกายต่างๆส่วนตัวของข้าที่จะต้องได้รับมาในอนาคตเนี่ยนะข้าก็คงที่จะไม่ได้รับมันอีกต่อไปซะแล้วล่ะสิเป็นเพราะข้านะก็ได้ขอมาเยอะแล้วนำมาให้กับเจ้าไปตั้ง500เม็ดมันก็เป็นอะไรที่มากมายแบบมหาศาลสุดๆไปซะแล้วโอ้ยแบบมหาศาลสุดๆเลยทีเดียวและถ้าเกิดว่าข้าไปขอเพิ่มทุกๆคนนั้นก็คงที่จะไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอมไปแน่ๆข้าเนี่ยนะก็ไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงของพวกเขาอีกต่อไปแล้วละพระเอกเขานั้นก็ได้พูดต่อไปบอกเลยว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกท่านพ่อเป็นเพราะว่ายาวิเศษเพียงแค่500เม็ดมันนั้นน่ะก็เพียงพอมากๆแล้วสำหรับการที่ข้านั้นจะสามารถบ่มเพาะพลังจากมันไปได้ยังไงกันล่ะและเดี๋ยวข้าก็จะรีบนำมันไปเพื่อไปนั่งบ่มเพาะพลังไปต่อในทันทีและเมื่อพระเอกนั้นเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้ขอตัวลาที่แห่งนี้ไปแล้วและลุงของพระเอกเขาก็ได้บอกต่อไป ว่าชินหนานลูกชายของท่านเนี่ยเขานั้นก็เพิ่งจะสามารถเอาชนะชินฉางกงมาได้จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหรอแต่ว่าทำไมท่านนะก็ถึงดูไม่ได้ดีใจอะไรมากมายนักซึ่งพ่อของพระเอกนั้นก็จึงได้ตอบกลับไปว่าในตอนนี้ข้าเองก็กำลังเป็นกังวลอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้เจ้าพวกตระกูลตงฟางยังไงล่ะข้านั้นก็กังวลอยู่เป็นอย่างมากแล้วก็ว่าได้นะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าคนที่มันนั้นก็มีชื่อฟางหลีและเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีความน่ากลัวมากๆและมันก็เป็นการยากมากที่เราก็จะสามารถคาดเดาเขาได้ไม่รู้เลยว่าเขานั้นก็กำลังวางแผนชั่วร้ายเพื่อมาเล่นงานอะไรตระกูลฉินของพวกเราไปอยู่กันแน่และถ้าหากว่าเรานั้นก็ไม่ระวังตัวขึ้นมาแล้วล่ะก็นะก็มีหวังที่พวกเราจะต้องมาโดนชายผู้นั้นจัดการลงไปแน่ๆเลยแถมลูกชายของเขาเนี่ยก็มีนามเลยว่าฟางหลัวหลงอีกด้วยเขานั้นก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งแบบมากเอาเรื่องอีกด้วยนะและเขานั้นก็น่าจะมีความแข็งแกร่งมากเสียยิ่งกว่าชินฉางกงไปซะอีกและจากนั้นฉากต่อมาเนี่ยนะครับพระเอกของเราเขานั้นก็กำลังใช้ยาวิเศษเป็นจำนวนมากในการบ่มเพาะพลังเพิ่มพลังไปให้กับจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เทพเจ้าแห่งสงครามและหลังจากที่พระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ได้นั่งบ่มเพาะพลังไปอยู่นานจนกระทั่งมันก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วและมันก็ได้ทำให้พระเอกนั้นเขาเนี่ยก็จึงได้มาเห็นภาพนิมิตของอะไรบางอย่างพระเอกเขานั้นก็ได้เห็นภาพของสถานที่ที่มันก็ห่างไกลออกไปจากที่แห่งนี้แล้วพระเอกเขานั้นก็ได้บอกต่อว่าข้าเนี่ยนะก็สามารถที่จะมองเห็นพื้นผิวของต้นไม้ได้อย่างชัดเจนมากๆไปได้แล้วอย่างนั้นนะหรอกหรอเป็นเพราะว่าการที่ข้านั้นได้เพิ่มพลังให้กับจิตแห่งการต่อสู้ของข้าไปแน่ๆเลยทำให้การมองเห็นนั้นมันเนี่ยก็เลยได้เพิ่มขึ้นมาพัฒนาแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นจนมหาศาลมากๆเลยด้วยอย่างนั้นสินะพระเอกของเราเขานะครับผมก็เลยได้ถามไปต่อถามกับเทพสงครามไปเลยนะครับว่าทำไมเจ้านะก็ถึงได้มาเลือกให้ข้าคนนี้เนี่ยนะก็ได้กลายมาเป็นผู้สืบทอดและผู้ถือครองพลังของเจ้าไปกันแน่กันล่ะซึ่งเทพสงครามนะครับเขานั้นก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรพระเอกมาแต่นิดเดียวพระเอกเขานั้นก็ได้บอกต่อว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะก็ช่างมันไปเถอะมันก็คงที่จะไม่สำคัญแล้วล่ะเป็นเพราะว่ามันนั้นก็อาจที่จะเป็นโชคชะตาหรือว่ามันนั้นก็จะเป็นอย่างอื่นกันแน่แต่ข้าก็ไม่สนเป็นเพราะว่าถึงยังไง เจ้านะก็เลือกข้าอยู่แล้วแบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะข้าเนี่ยก็คงที่จะต้องใช้พลังนี้ต่อไปเพื่อที่จะได้ปกป้องเหล่าผู้คนในตระกูลฉินของข้าผู้นี้ไปให้มันจงได้เลยยังไงกันล่ะฉากก็จะตัดมาอีกครั้งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งไปนะครับซึ่งเหล่าผู้คนในร้านอาหารคราวนั้นก็กำลังพูดคุยกันแบบต่อไปอีกเช่นเคยเลยว่านี่พวกเจ้านะก็ได้ยินเรื่องราวมาหรือไม่เรื่องราวที่มันก็ได้เกี่ยวข้องกับนายน้อยแห่งตระกูลฉินว่าฉินฉางกงนั้นเขาเนี่ยก็ได้มารับเลือกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ได้ไปเป็นศิษย์คนสำคัญของสำนักสวนหลิงไปแล้วยังไงกันล่ะแถมนอกจากนั้นแล้วไอ้เจ้าพวกตระกูลฟางทั้งหลายเนี่ยพวกมันนะก็ยังคงทำตัวเย่อหยิ่งและก็เป็นอันธพาลของเมืองอยู่แบบเสมอมาเลยเนี่ยนะแต่ว่าลุงคนนี้เขาก็ได้ตอบไปว่าใช่แล้วล่ะแต่ว่าถึงยังไงเนี่ยนะชินช้างกงเขานั้นก็เพิ่งที่จะมาได้รับความพ่ายแพ้ไปแล้วให้กับอัจฉริยะอย่างชินนานและก็คงที่จะไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เขานั้นก็จะสามารถไปเอาชนะชายอย่างฟางหลัวหลงผู้นั้นไปได้เลยยังไงกันล่ะแต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายนั้นเขานั้นก็ยังคงที่จะไม่ค่อยอยากจะเชื่อมากนะว่าเรื่องที่ว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่สามารถไปเอาชนะฉินฉางกงมาได้นั้นมันก็คงที่จะเป็นเรื่องไม่จริงเป็นเพราะว่าพวกเขาก็ไม่ได้ไปเห็นการต่อสู้มาด้วยตาของตัวเองไปแต่ก็ได้รับฟังคำบอกเล่าต่อๆกันมาจากคนสนิทไปอีกทีนึงเลยนั่นเองฉากต่อมาเนี่ยนะครับผมไอ้เจ้าชินช้างกงมันนั้นเนี่ยก็กำลังมีความโกรธแค้นต่อตัวของพระเอกมากแบบสุดๆตัวมันนั้นเนี่ยก็เพิ่งที่จะมาได้พ่ายแพ้ให้กับพระเอกไปแล้วเมื่อตะกี้นี้และพ่อของชินช้างกงก็เลยได้เดินเข้ามาปลอบใจลูกชายของเขาแล้วก็ทำการพูดต่อไปอีกเลยนะครับว่ากงเอ๋อตอนนี้เจ้านะก็จงรับสิ่งของสิ่งนี้เอาไว้ก่อนละกันนะมันนั้นนะก็จะเป็นสมุนไพรวิเศษโบราณที่พ่อนั้นเพิ่งจะได้รับมันมาเมื่อไม่นานนี้อีกด้วยและชินช้างกงมันนั้นก็จึงได้หยิบของสิ่งนี้ขึ้นมาดูและต่อมามันก็ได้พูดต่อไปอีกเลยว่าข้านะจะทำให้ทุกๆคนในตระกูลนานก็ได้เห็นไปเองนะว่าอนาคตของตระกูลฉินแห่งนี้เนี่ยมันก็ได้อยู่ในกำมือของข้าผู้นี้แต่เพียงผู้เดียวแล้วและไม่ใช่ขยะอย่างไอ้เจ้าฉินหนานแน่นอนเลยก็ว่าได้และพ่อของเขานั้นก็เลยได้พูดต่อไปว่าใช่แล้วล่ะและถ้าหากว่าเจ้านั้นได้ไปเข้าร่วมกับสำนักสวนหลิงที่แข็งแกร่งไปเมื่อไหร่แล้วก็นะลูกข้าตัวเจ้านั้นก็จะได้รับพลังมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากมายมหาศาลและคนอย่างไอ้เจ้าฉินหนานเนี่ยนะมันจะสามารถมาต่อสู้ต่อกรกับเจ้าไปได้เช่นไรกันล่ะและจากนั้นฉากก็ตัดกลับมาไปอีกครั้งหนึ่งที่พระเอกของเราไปนั่นเองเขานั้นก็กำลังบอกต่อไปเลยว่าข้านะก็จะมุ่งมั่นแล้วก็ฝึกฝนเคล็ดวิชาแบบต่อไปเเรื่อยๆแบบไม่ผ่อนปลนแม้แต่น้อยและพวกเจ้านะก็จงรอข้าคนนี้ไปก่อนเถอะเมื่อใดก็ตามที่ข้านะสามารถที่จะนั่งบ่มเพาะพลังไปสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วล่ะก็และก็ต่อให้มันผู้นั้นจะเป็นใครหน้าไหนก็ตามแต่ว่าข้าเนี่ยก็จะไม่มีความเกรงกลัวอะไรต่อตัวพวกเจ้าหรอกและต่อมาพระเอกเขานั้นก็สามารถทำมันได้สำเร็จไปจนได้นะครับและลุงของเขานั้นก็จึงได้เดินเข้ามาบอกไปต่อเลยว่าท่านนายน้อยของข้าท่านฉินหนานในตอนนี้นะท่านเองนั้นก็ได้เตรียมตัวพร้อมไปแล้วหรือยังล่ะสำหรับศึกการประลองครั้งใหญ่ในการที่จะได้ไปสอบเข้าสำนักซวนหลิงแห่งนั้นที่มันนั้นก็เป็นการประลองที่ก่อกำลังที่จะถูกจัดขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ไปแล้วอีกด้วยและว่ากันว่าแน่นะนายน้อยชินหนานท่านก็ได้มีความสามารถที่จะได้ล้อมรวมจิตวิญญาณแห่งดาบให้มันได้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับดาบของท่านไปแล้วได้อีกด้วยใช่หรือไม่กันล่ะและเมื่อข้านั้นก็ได้คราวมาดังนั้นแล้วข้าก็จึงแต่เดินทางมาเพื่อส่งมอบของขวัญอันหนึ่งไปให้กับท่านก่อนที่วันประลองนั้นมันก็จะมาถึงและนี่นะมันก็จะเป็นตำราเคล็ดวิชาความรู้ของข้าทั้งหมดที่มันก็ได้เกี่ยวข้องกับเคล็ดวิชาดาบสายฟ้าที่ข้าเองนั้นก็เคยได้ฝึกฝนมันมาก่อนตั้งแต่ในสมัยที่ยังหนุ่มๆข้าก็ฝึกมันมาเป็นระยะเวลานานมากถึงหลายปีเลยทีเดียวเชียวก็ว่าได้แล้วก็หวังว่าตำราวิชานี้มันก็จะสามารถช่วยท่านนายน้อยได้แบบไม่มากก็น้อยนะซึ่งพระเอกคราวนั้นก็มีความซาบซึ้งเป็นอย่างมากแบบสุดๆเป็นเพราะว่าท่านลุงตี้ฉีนั้นเขานั้นก็เป็นคนที่ดีกับพระเอกมาเป็นเวลาตั้งแต่ที่เขายังเด็กและก็ดีกับพ่อของเขาแบบมากๆโดยเสมอมาเลยนั่นเองและลุงของเขานั้นก็ยังได้บอกต่อไปอีกเลยว่าท่านหลอดน้อยของข้าข้าเนี่ยก็จะคอยอยู่เคียงข้างท่านแบบเสมอเลยนะและถ้าหากว่าท่านนั้นมีเรื่องหรือว่ามีธุระอะไรแล้วก็จงมาถามไถ่ต่อตัวของข้าผู้นี้ไปได้แบบทุกเมื่อเลยอีกด้วยพระเอกเขานั้นนะครับผมก็ดูเหมือนกับว่าก็จะดีใจเป็นอย่างมากและเขานั้นก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าได้เลยท่านลุงข้าเองเนี่ยนะก็จะรีบนำมันเพื่อกลับไปฝึกฝนเคล็ดวิชาดาบสายฟ้าไปในทันทีเลยก็ว่าได้อีกด้วยก็จบไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราว EP นี้ถ้าเกิดว่าทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม